สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมหวังเจ็ดแปดเก้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ผลของหวยลาวพัฒนาประจำวัน พุธ ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ใครได้บ้างนะคะ ใครได้ตามตัวเลขของแอดบ้างนะคะ ผลของ หวยลาวพัฒนานะคะ ผลที่ออกหกตัวก็คือ สาม หนึ่ง หก สาม ห้า หนึ่ง นะคะ สามตัวบนก็คือ สาม ห้า หนึ่ง สองตัวล่างก็คือ หก สาม ใช้ผลสี่ตัวหลังนี้ในการออกรางวัลนะคะ ตัวเลขที่เราคำนวณไว้นะคะ สำหรับทั้งสามสูตรนะคะ สูตรที่เข้าก็คือสูตรที่สองอีกแล้วนะคะ งวดก่อนก็เข้าสูตรที่สอง งวดนี้ก็เข้าสูตรที่สองนะคะ สูตรบวกลบแต้มนะคะ หวยลาวจะชอบมากสูตรบวกลบแต้ม และนำมาแปลงอีกทีหนึ่งนะคะ ชอบมากนะคะ งวดนี้ แอดกินแห้วนะคะ เขาบอกว่าแอดไปเน้นตัวเบิ้ล เบิ้ลมาแรงมากในสูตรนะคะ ไปเข้าตรงนี้นะคะ หกสาม นี่นะคะ หกสาม เข้าเลขแปลงค่ะ หวยลาวชอบออกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ ใครเป็นนักลงทุนต่างประเทศนะคะ ระวังกันด้วยนะคะ และก็หนึ่งห้านี่นะคะ เข้าเลขแปลงทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ใครได้ตามได้ เลขที่แอดให้ไว้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูของ งวดวันศุกร์กันเลยนะคะ แอดให้ก่อนเลยวันศุกร์ ที่จะถึงนี้นะคะ นี่นะคะ วันศุกร์ที่สิบห้านะคะ ออกก่อนหวยรัฐบาลหนึ่งวันนะคะ มาดูสูตรที่หนึ่งกันเลย สูตรที่หนึ่งใช้เลข สามตัวบน และสองตัวล่าง โดยการนำผลของ หลักหน่วย มา จัดเรียงใหม่นะคะ หลักหน่วยของสามตัวบนก็คือหนึ่ง บวกหนึ่งแต้ม บวกหนึ่งแต้ม หลักหน่วยของสองตัวล่างก็คือ สาม บวกหนึ่งแต้ม บวกหนึ่งแต้ม นี่นะคะ สามารถนำหกตัวนี้ไปจับวิน สองตัวสามตัวได้ตามชอบเลยนะคะ เอาไปสูตรที่สองค่ะ สูตรที่สองคือการบวกลบแต้มนะคะ โดยการ ดึงสองตัวบน กับ ห้าหนึ่งเป็นหนึ่งห้า บวกหนึ่งแต้มบวกหนึ่งแต้ม นะคะแล้วก็นำมา ลบหนึ่งแต้ม ห้าหนึ่ง หนึ่งห้าลบหนึ่ง ลบหนึ่ง และสองตัวล่าง บวกหนึ่งแต้ม บวกหนึ่งแต้ม และนำมา ลบหนึ่งแต้ม ใครจำสูตรได้แล้วก็นำไป ทำกันเองได้เลยนะคะ ห้าสิบเอ็ดบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้ ห้าสิบสองค่ะ ห้าบวกหนึ่งได้หกนะคะ ห้าลบหนึ่งได้ หนึ่งลบหนึ่งได้ศูนย์นะคะ ห้าลบหนึ่งได้สี่ สามบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่ง สามลบหนึ่ง หกลบหนึ่ง แบบนี้นะคะ นำเลขทั้ง แปดชุดนี้เป็นตัวเน้นนะคะ และแปลงเลขอีกนิดหน่อยนะคะ ห้าสอง ห้าสองก็ไม่ต้องแปลงแล้วนะคะเพราะเป็นตัวเลขเดียวกันหนึ่งหก ให้ระวัง หนึ่งเก้า เจ็ดหก ห้าศูนย์ก็ระวังห้าเก้านะคะ หนึ่งสี่ ระวังเจ็ดสี่ค่ะ หกสี่ก็เก้าสี่ด้วยนะคะ สามเจ็ดแปดเจ็ด สามหนึ่งนะคะ หกสอง อาจจะเป็นหกห้าหรือเก้าสองนะคะ สามห้าก็แปดห้าค่ะ สามสองค่ะ นี่นะคะตัวเลขแปลงใครชอบตัวไหนก็ นำตัวนั้นไปลงทุนนะคะต่อไปสูตรที่สาม สูตรที่สามใช้ผลหกตัว ในการคำนวณ สูตรที่สามถ้าเข้าก็คือเข้าตรงหลักนะคะ แต่จะเข้าแค่หลักเดียวนะคะ เราดูไว้เป็นแนวทางนะคะ เลขที่คำนวณได้นะคะ ก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะ นี่นะคะอย่างของ งวด เมื่อวัน พุธเนี่ยนะคะพุธที่ผ่านมานะคะ หลักนี้ตรงนะคะหลักนี้ตรง สองหลักหน้าไม่ตรง นี่ไม่ตรงมาตรงหลัก มาตรงหลักสิบนะคะ ของ สามตัวบนนะคะ นี่นะคะ ดู กันไว้นะคะ นี่ของงวดวัน ศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ นี่นะคะแอดก็ลงแนวทางไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแอดมีคลิป มีคลิปเลขตารางกำลังประจำวันนะคะ ที่แอดเคยลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะคะตารางกำลังประจำวันแบบนี้นะคะ เข้าบ่อยมากนะคะสำหรับหวยรัฐบาลนะคะเดี๋ยว แอดจะลงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลไว้ให้อีกคลิปหนึ่งนะคะ โดย เนี่ยนะคะใช้เลขตารางกำลังประจำวันนะคะอย่างของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็เข้าเลย ทั้งบนทั้งล่างเห็นไหมคะงวด ที่ผ่านมาก็คือสี่หนึ่งเจ็ดใช่ไหมคะกับหกหนึ่ง เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดต่อไปวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้จะออกวันเสาร์นะคะก็ใช้ตารางชุดนี้นะคะ คลิปนี้แอดไปก่อนแล้วนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโปรดลงทุนอย่าง มีสตินะคะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุนน้อยลงทุนน้อยนะคะทุนมากก็แล้วแต่ท่านนะคะให้พอได้ค่าข้าวค่าขนมกันเล็กๆน้อยๆก็พอนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ